รีวิวกาต้มน้ำไฟฟ้าขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร กำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ กาต้มน้ำรุ่นนี้จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การใช้งานง่ายนะครับ น้ำเดือดเร็ว เราจะเห็นกาต้มน้ำไฟฟ้าแบบนี้ตามโรงแรม หรือว่าที่พักตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ตัวกาสามารถถอดออกจากตัวฐานแบบนี้ได้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเทน้ำและเติมน้ำครับ สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงหูจับนะครับ เลขหนึ่งคือต้มน้ำ เลขศูนย์คือหยุดการทำงาน เมื่อเครื่องต้มน้ำจนเดือดแล้วไฟจะตัดเองนะครับ ด้านบนจะเป็นช่องเติมน้ำนะครับ เปิดโดยการกดตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดแบบนี้ เปิดเติมน้ำ แล้วก็ปิดแบบนี้นะครับ ตัวกาจะเป็นสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะครับ ไม่ขึ้นสนิมวัสดุแข็งแรงทนทาน ใช้ได้ยาวๆเลยครับ ปลั๊กไฟจะเป็นสองขาแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำ สามร้อยมิลลิลิตร ให้ดูนะครับ ว่าใช้เวลากี่วินาที เปิดฝาครับ เติมน้ำลงไปเลย ปิดฝาให้สนิท เปิดสวิตช์ครับ จับเวลา เมื่อกาทำงานสถานะไฟตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้เริ่มมีเสียงเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็หยุดการทำงานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อไฟตัดสวิตช์จะดีดกลับมาที่เลขศูนย์นะครับ ต้มน้ำ สามร้อยมิลลิลิตร ใช้เวลา หนึ่งนาที ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ เทกาแฟซองลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อน สะดวกสบายมากๆในการกินกาแฟในตอนเช้านะครับ ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีก็ได้กินกาแฟแล้วนะครับ ได้น้ำร้อนแบบนี้ชงกาแฟแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นร้านชากาแฟก็แนะนำเลยครับ เอาไว้ชงชากาแฟโกโก้อะไรในร้านต้มน้ำร้อนเร็วๆ แบบนี้ทันใจครับ อันนี้จะชงชาเขียวนะครับ แช่ไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ หรือว่าจะชงชาไทยแบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราชงชาเขียว ต่อไปเราจะชงชาไทยนะครับ กาน้ำร้อนตัวนี้สะดวกมากครับ เราสามารถยกมาเทแบบนี้ได้เลย ชงชากาแฟไม่ต้องรอนานเลยครับ แช่ไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีครับ เสร็จแล้วก็กดตัวกรองลงนะครับ แบบนี้เราก็จะได้ชาเขียวแบบนี้นะครับ ส่วนชาไทยก็เหมือนกันครับ กดตัวกรองลง ก็จะได้ชาไทยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำชาไทยกับชาเขียวไปชงได้ตามใจชอบเลยครับ ไปใส่นมข้นหวานนมข้นจืด เสร็จแล้วเมื่อเราเอาไปชงก็จะได้ชาไทยชาเขียวแบบนี้นะครับ ความสะดวกของกาต้มน้ำรุ่นนี้นะครับ คือสามารถต้มน้ำได้เดือดเร็ว และมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ สามารถยกไปเทแบบนี้ได้สะดวกสบายครับ